สวัสดีค่ะ เล่าข่าวแบบป้าศรีในช่องศรีทนได้นครพนมนะคะ วันนี้ก็ยังคงอยู่ที่บ้านกกอกนะคะ คดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตก็ยังจับผู้ร้ายไม่ได้ ประเด็นคือ นางรำสมัยก่อนก็จะมีไม่กี่คนแต่วันนี้นะคะ นางรำรวบรวมมาเพิ่มกันมารำกันอย่างสนุกสนานนะคะ ในอีกเรื่องของความเศร้าโศกก็ยังไม่หมดแต่ความทำมาหากินก็เริ่มมาอีกแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะเล่าข่าว แบบป้าศรีในช่องศรีทนได้นครพนมนะคะ จะไม่พูดมากเข้าประเด็นกันดีกว่านะคะ พี่น้องหลายๆท่านน่าจะได้เห็นนะคะ มีการรวมตัวสาวสวย แต่งตัวผู้ไทยนะคะ ออกมารำค่ะ โอ้โห สนุกสนานชื่นมื่นโฮแซวนะคะ คิดได้ยังไงอ่ะ คิดได้ยังไงล่ะคะ คดีน้องชมพู่ก็ยังจับผู้ร้ายไม่ได้ แต่แม่ใหญ่นะคะ ก็ได้รวมตัวสาวสวยแต่งตัวงามๆออกมารำถวายหรือว่ารำอะไรนะคะ เพื่อเป็นการเขาเรียกดึงดูดความสนใจหรือไอเดียเขาเรียกสร้างสีสันนะคะ ให้คนมาท่องเที่ยวบ้านกกอกเหรอคะ โอ้ยก็อย่าพึ่งสิคะ เด็กอายุน้อยๆ เด็กหญิงอายุ3ขวบ ตายเสียชีวิต คุณก็คือหนึ่งในบ้านกกอก เป็นสมาชิกในบ้านกกอกก็น่าจะรอคอยก่อนนะคะ ไม่ว่าจะสร้างสีสันหรือไม่ว่าจะทำ Amazing กกอกยังไง ก็จะทำได้เหรอคะ รื่นเริง หาเงิน หารายได้ เข้าใจคนเราต้องกินต้องใช้ แต่ว่าเด็กอายุ3ขวบเสียชีวิต ทุกคนก็ต่างมีรายได้ ทุกคนก็ทำมาหากิน มีรายได้ บนความเศร้าโศกของคนอื่น มันก็ใช่ไหมคะ แต่กระนั้นก็เหอะ การทำมาหากิน ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป แต่นางรำนี้สิคะ ไม่ขอสนับสนุนเลยนะคะ ที่จะมาสร้างสีสัน ให้คนมาท่องเที่ยว หรือให้คนที่เป็น FC ได้มาดูได้มาเห็น ทำอย่างอื่นค่ะ ทำอย่างอื่น ทำมาหากินอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ เราต้องคิดถึงหัวอกนะคะ ของความเป็นแม่ หรือคิดถึงจิตใต้สำนึกกันบ้างนะคะ เรารอให้คดีนี้เรียบร้อยไปก่อนก็ได้ ค่อยมาสร้างสีสัน ยังไงมันก็มีคนติดตาม มีคนรักคอยเป็นห่วง มี FC คอยอยู่ข้างๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำมาหากิน โดยที่ไม่นึกถึงอะไรเลย จะสร้างอะไรก็สร้างได้ จะมานั่งแต่งตัว จะมานั่งร้องรำทำเพลงกัน ส่วนคดีก็ยังรอจะมานั่งคลึกครื้น เข้าใจว่าการทำมาหากินมันก็จะต้องมี แต่ว่าเราทำอย่างอื่นกันไปก่อนนะคะ แค่นี้ปัญหามันก็รุมเร้ากับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะคะ คดีของน้องชมพู่ยังไม่จบ แต่คดีอื่นๆ ทำไมต้องมีคดีอื่นๆ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามไปหาผู้กระทำนะคะ ลองสังเกตให้ดี คดีมันไม่ใช่ว่าจะเกิดได้กับทุกคน ถ้าคุณไม่ทำ ถ้าคุณไม่โกหก ถ้าคุณไม่พูดจาแบบเร่งด่วนนะคะ ยังไง ก็ขอให้ทุกคนมีจิตใต้สำนึก แล้วคิดถึงเด็กที่เสียชีวิต แต่เราก็มาทำรายได้มาทำเงิน บนความทุกข์ ความเสียใจของเด็กหญิงวัย3 ขวบนะคะ ยังไงขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ ได้ออกหมายจับผู้ร้าย ให้ได้โดยด่วนและด้วยความยุติธรรมนะคะ ขอเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ